สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Walmart นะคะ เรากำลังไปที่แผนก pharmacy คือวันนี้คุณสามีมีนัดฉีดวัคซีนโควิด booster เข็ม สาม นะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่แผนก pharmacy นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แผนก pharmacy แล้วนะคะ ก่อนฉีดเราก็ต้องมากรอกเอกสารเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เราเข้ามาในบูธแล้วนะคะ เดี๋ยวจะฉีดวัคซีนกันตรงนี้ Are you excited?
Oh, I'm so excited.
<laughs> You want left side or right side?
Ah, I want the left side.
Okay.
Relax the arm.
Yeah.
Make it soft and easy, okay?
Mm-hmm.
All right, done.
Thank you.
Hold on, hold on. Alrighty.
Thank you so much.
You're welcome. That's your card.
Time fifteen minutes.
Uh, ten after six, we'll go.
โอเค ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งรอดูอาการ สิบห้า นาทีนะคะ ก็เหมือนเขสองเข็มที่ผ่านมาเหมือนเหมือนกันตามปกตินะคะ How are you feeling now?
I feel fine.
ไม่รู้สึกอะไรนะคะ ที่อเมริกานะคะ ถ้าเราได้รับวัคซีนไปแล้ว สอง เข็มนะคะ หลังจากนั้นประมาณ แปด เดือนเราจะต้องมารับ booster เข็มที่ สาม เพราะว่าภูมิคุ้มกันไวรัสเนี่ยอาจจะลดลงไปนะคะ เราก็ต้องมารับเข็มที่ สาม เข็ม booster เพิ่มนะคะ ซึ่งคุณสามีก็ได้รับ สอง เข็มไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ครบกำหนด แปด เดือนพอดี สาเหตุที่เขาได้รับเร็วก็เพราะว่าเขาทำงานราชการนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าข้างในเนี่ยจะแออัดไปด้วยผู้คนนะนะคะ ก็เลยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดวัคซีนให้ ซึ่งตอนนั้นเป็นวัคซีนของโมเดอร์นานะคะ แต่ว่าเข็มที่สามเนี่ยเขาจะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดให้แล้ว เขาจะให้เราหาฉีดเอง เพราะว่าตอนนี้วัคซีนมีโดยทั่วไปแล้ว ตามร้านขายยาพวก ซี วี เอส Walgreens หรือว่า pharmacy ใน Walmart เนี่ยค่ะ ก็คือเราสามารถเดินเข้าไปทำนัดแล้วก็ขอฉีดได้เลย อย่างที่ Walmart เนี่ย พี่สตีฟก็มาทำนัดไว้เมื่อสองวันที่แล้ว คือเขาก็มีคิวอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเดินมาถึงแล้วขอฉีดได้เลยอะนะ ที่ Walmart เนี่ยก็จะมีทั้งเอ่อ Johnson and Johnson มีทั้ง Moderna แล้วก็ Pfizer ด้วยนะคะ เราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะเอาวัคซีนตัวไหน ของสามีเนี่ยเขาก็เลือก Moderna เหมือนเดิมนะ ส่วนของนกเองเนี่ยนกก็ฉีดไปสองเข็มเมื่อเอ่อประมาณเดือนเมษานะคะ นก ก็ถึงกำหนดฉีดเข็มที่ สาม ประมาณเดือนธันวา ก็อาจจะมาฉีดที่pharmacy ที่วอลมาร์ทเหมือนกันนะคะ คือของนกเนี่ยนกฉีดไฟเซอร์ไป แต่คุณสามีแนะนำว่าให้ฉีดโมเดอร์นาดีกว่า เพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็จะดีกว่าไฟเซอร์หน่อยนะคะ แล้วก็ภูมิต้านทานเนี่ยก็จะอยู่ได้ยาวนานกว่าไฟเซอร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบบันทึกการรับวัคซีนนะคะของที่อเมริกาก็คือทุกคนจะได้รับใบบันทึกวัคซีนแบบนี้เหมือนกันหมดนะคะ รูปแบบเดียวกันเลย สามีก็ได้รับครบสามเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ Nothing happened. Honey, what time now?
It's time to go.
Time to go. How you feeling? No feeling?
No feeling.
Okay.
No.
ค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีแล้วนะคะ คุณสามีเขาก็พักดูอาการครบเวลาเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราติดตามดูอาการต่อนะคะ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปเล่นจิมกันต่อนะคะ ยังไงลองดูหลังเล่นจิมว่าเขาจะมีอาการอะไรไหม ตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนมา How are you feeling?
Fine.
Fine. โอเค ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามดูอาการต่อไป
Why why do I have to drink wine today?
Today, uh, Monday outside hot.
ninety-nine point nine.
We just
It is hot today,
ninety-nine point nine.
Yes.
yes.
You have fever.
So I, I have to drink wine.
Yes, I do.
Oh.
After this, I can have a beer, please.
So you need medicine.
Okay, why not?
I, I took
โชคดีค่ะเชส
Cheers. Man, you saw her the other day.
I took some ibuprofen.
I came by here when I first got back.
Okay. อ๋อพอ honey
I went back and said hello to everybody, and I promised her.
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นเอ่อสี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่คุณสามีรับวัคซีนมานะคะ เดี๋ยวเรามาถามอาการเขานะคะ How is your feeling now?
I feel absolutely fine.
Fine.
Yes.
Yesterday you have fever after dinner, right?
Yes, I did. I had small fever, ninety-nine degrees Fahrenheit.
ค่ะ เมื่อวานเขามีไข้นะคะ วัดอุณหภูมิไข้ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า องศาฟาเรนไฮต์นะคะ Could you tell us how was your feeling before you have fever?
My arm was sore. That was all.
You said like a someone beat you.
Like someone hit me in the arm.
Mm-hmm. Your body ache?
No.
No, just sore arm.
Yes.
ก็คือก่อนที่เขาจะไข้นะคะ เขารู้สึกเจ็บที่แขนเหมือนกับว่ามีใครมาทุบเขาอะนะคะ แต่ว่าไม่มีอาการปวดตัวปวดร่างกายไม่มี So today you fine, no sore, no fever.
Yes, I am fine. I am fine.
Okay. Oh, you have high high blood pressure, right?
Yes, but I always have that, and the medicine keeps it down.
โอเค ค่ะ และนี่ก็เป็นการรีวิววัคซีนของ Moderna ในชาวอเมริกันเพศชายอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นความดันสูงนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างจากการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา หนึ่ง เดือนนะคะ ค่ะสำหรับการรีวิววัคซีนโมเดอร์นาก็แค่นี้นะคะ ยังไงถ้านกได้รับวัคซีน Booster Shot นกก็จะมารีวิวอาการข้างเคียงในเพศหญิงให้ทุกคนดูกันนะคะ ถ้าสนใจคอยติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย.